ตั้งแต่เช้าครับผม <laughs> ตั้งแต่เที่ยงแล้ว ไป นี่ครับ ดอกสีม่วงๆนี้แหละ ไอ้ดอกสีชมพูนี่ มีพานมาแล้วมีพานมา เราต้องรีบไปครับผมเราต้องรีบไปหา ต้องรีบไปจองครับผมเพราะว่าพานเหมือนกันพานผึ้งเหมือนกัน ไปครับผม เกือบไม่ทันครับ <laughs> เขาก็ตามหลังนี้เหมือนกันบินมันเขาบอกว่าตัวมันบินมาทางนี้ ผมก็เลยบอกว่าเจอแล้ว นี่ครับ ไปเอามอไซค์มาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูกัน รังก็ใช้ได้อยู่ครับผมรังสวยสังสวย เขาบอกมาจากไอ้หนองบุญมากพานผึ้งเหมือนกัน นี่ครับผมเจอแล้ว ยังไงผมก็เจอก่อน <laughs> นี่ โอ้ยมืดจัง มืดจังโอ้ยหัวน้ำอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นู่นนะครับผม ก็สวัสดีครับผม ตามตัวดอกสีม่วง ป่าเนี้ยตาม 4-5 วันละก็ได้วันละลังแล้วเจออีลังอ่อนลังหนึ่ง วันนี้ก็เจอแล้วเพิ่งก็เจอครับผมตั้งแต่เช้าเลยนี่คือจะเที่ยงแล้วนี่ นู่นจอดมอไซค์ไว้ตรงนู่น แล้วก็หมอบครับผม แล้วก็นั่งหมอบดูตัว ไอ้ชุดหนึ่งก็บินไปนู่นชุดหนึ่งบินไปนู่น ชุดหนึ่งบินไปนู่น ชุดหนึ่งบินขึ้นมานี่ ก็เลยตามมาก็ตามทะลุไปนู่น ไม่เจอครับบริเวณนี้ไม่เจอ ก็เลยไปนั่งดูตัวมันก็ย้อนกลับคืนอ้าวก็เลยเดินกลับมา ก็อยู่ตรงนี้แหละครับผมแต่ไปเอามอไซค์ก่อนอยู่ยอดนี้เลยนี่ยอดนี่ ไอ้ยอดนี่ เดี๋ยวไปเอามอไซค์ก่อนครับผม ตั้งแต่เช้าครับผม <laughs> ตั้งแต่เที่ยงแล้วไป นี่ครับ ดอกสีม่วงๆนี้แหละ ไอ้ดอกสีชมพูนี่ มีพานมาแล้วมีพานมา เราต้องรีบไปครับผมเราต้องรีบไปหา ต้องรีบไปจองครับผมเพราะว่าพานเหมือนกันพานผึ้งเหมือนกัน ไปครับผม เกือบไม่ทันครับ <laughs> เขาก็ตามหลังนี้เหมือนกันบินมันเขาบอกว่าตัวมันบินมาทางนี้ ผมก็เลยบอกว่าเจอแล้ว นี่ครับ ไปเอามอไซค์มาเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูกัน รังก็ใช้ได้อยู่ครับผมรังสวยสังสวย เขาบอกมาจากไอ้หนองบุญมากพานพึ่งเหมือนกัน นี่ครับผมเจอแล้ว นี่ไงผมก็เจอก่อน <laughs> นี่ โอ้ยมืดจัง มืดจังโอ้ยหัวน้ำอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ครับ นู่นนะครับผม อยู่ซุกๆแบบนี้แหล้วครับผม เพราะว่าเขตนี้มันเป็นป่าเล็บเหยี่ยวเนาะ ป่าเล็บเหยี่ยวเมื่อก่อนต้นไม้เยอะครับเมื่อก่อนต้นไม้เยอะคราวนี้ชาวบ้านเขามาตัดไม้ไปทำฟืนทำถ่าน มันก็เป็นที่ของใครไม่รู้ ผมมาอยู่ผมก็เจอนานแล้วแบบนี้ เมื่อก่อนต้นไม้มันใหญ่มันเยอะ คราวนี้ผึ้งเขาก็จะซุกอยู่ซุกๆป่าเล็บเหยี่ยว ครับผมป่าเล็บเหยี่ยว ทั้งนั้นเลยครับ นู่นบอกไอ้พาน มาจากหนองนุ่มมากไปทางนู้นครับเพราะว่าผมเจอ ตัวกินลงก็บินไปนู่นแต่ผมหาไม่เจอ ก็เลยบอกเขาลองไปดูเผื่อเขาหมานครับผมเผื่อเขาหมาน ไปทำครบกัน ก็เหมือนเดิมครับผม ครบผมหน้าฝนเหมือนเดิม นี่รังไข่พกมาด้วยไปทำครบกัน เสียงหลานขับรถมาหาผึ้ง ก็ผ่านไปแล้ว <laughs> ให้หลานมาดูตัวช่วยครับเมื่อกี้หาไม่เจอเลยให้หลานมาดูตัวช่วย จอดรถแล้วเดี๋ยวโทรหาก่อนครับไปครับผมครบเสร็จเรียบร้อย รังไข่ครับรังไข่รังไข่ นี่ครับพานเขามาตามหาเหมือนกันแต่เขาหาไม่เจอหาไม่ทันผมหรอก พานเจ้าของรถคันนี้ตาเขาไม่ดี เดี๋ยวไปกันครับผมลุยกันเลยไปขี้โม้มาก ช่วงนี้ท่านผู้ชมหายเยอะเลยครับผม <laughs> ดุด้วยครับผมดุด้วยต่อยแล้ว ขอทั้งหมดเลยนะครับผม อุ้ยอุ้ย ดุด้วยครับผม ว้าย ดุดุดุขอบอกหลังนี้ดุ เดี๋ยวเอาตัวผึ้งออกจากแขนเสื้อก่อน ดุ หัวน้ำตุ๊กปุ๊กดีครับผมใช้ได้สวย ต้องรีบครับผมโดนหลายตัวแล้ว ว่าจะลีลาสักหน่อยลีลาไม่ได้แล้ว โดนหลายตัวแล้ว ด่วนเลยด่วนเลย น้ำตัวนี้ ขาวๆเลยครับผม อู้หนามก็โคหนาม ตัวขาวครับ ขอครับผมขอ โดนเยอะแล้วครับผม โดนเยอะแล้ว ครบตรงมาแล้วครับผม ครบตรงมาแล้วโดนเยอะขนาดนี้ โอ้ยด้านหลังเต็มเลยครับผม เดี๋ยวนิ่งๆก่อนนิ่งๆให้พึ่ง โดนควน อุ้ยเดี๋ยวอีก วาย ปวด ปวดดิพี่น้อง ขออยู่ขอกินครับผม ขาวๆครับ เอาอีกแล้วครับนี่เอาอีกแล้ว ขนาดมีควนยังไม่กลัวครับผมช่วงนี้ ผึ้งจะใจดีเป็นบางรังนะครับผม ผึ้งจะใจดีเป็นบางรังไปลงกันครับผมโดนหลายตัวแล้ว ลงไปคุยลงไปขี้โม่ข้างนอกนู่น ก็ลงมาจากต้นเป็นผลสำเร็จครับผม พอได้กินครับผม รังก็ขอเลยเอาโดนนี้เลยแอปอีกแล้ว ยังอยู่ใต้ต้นอยู่ครับผมต้น เอาแล้วเอาแล้วมาแล้ว กบต้องมาควรต้องมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูน้ำเฉยๆครับผม ให้ดูน้ำเฉยๆ โอ้ดุว่ะ <laughs> ยังดุเลย หลานถามเป็นยังไง น้ำดีอยู่น้ำเต็มเปี้ยครับผม ยังไม่หยุดเลย ต้องควนตลอด โอ้โหน้ำสวยครับพี่น้องแจ๋ว ไปกลับกันครับผม ไม่ไหวแล้วโดนหลายแม่ไปหากินยาก่อน